เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีครับท่านผู้ชมครับกลับมาว่ากันต่อนะครับฝากกิจกรรมสักเล็กน้อยนะฮะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรม ถีบทั่วไทย ถีบทั่วไทยที่ว่านี้ก็คือ
ถีบจักรยานใช่ไหม
ถูกต้องฮะ ชวนเที่ยวชวนเที่ยวด้วยใจปั่นไปด้วยกันในวันอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้นะฮะ
ครับ
สำหรับคนรักการท่องเที่ยวและคนที่รักการปั่นจักรยานททท.เขาจัดขึ้น เป็นครั้งแรกกับการเปิดเส้นทางจักรยานให้คนไทยได้เรียนรู้การท่องเที่ยวอย่างเข้าใจธรรมชาติผนึกกำลังลดคาร์บอนฟุตปรินท์ครั้งยิ่งใหญ่ภายใต้แนวความคิดท่องเที่ยวเจ็ด Green หรือ Seven Greens หรือท่องเที่ยวสดใสใส่ใจสิ่งแวดล้อม อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะเป็นอีกแนวหนึ่งของการท่องเที่ยวซึ่งเชิญคนรุ่นใหม่ทุกเพศทุกวัยในกิจกรรมเที่ยวด้วยใจปั่นไปด้วยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเส้นทางที่สองซึ่งจะจัดกิจกรรมในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะเส้นทางกรุงเทพมหานคร
ครับ
ลัดเลาะชื่นชมวิวสวยมุมใหม่ที่ไม่มีใครได้เห็นมาก่อนคือไม่มีใครสังเกตเห็นมาก่อนของแม่น้ำเจ้าพระยา ร่วมกิจกรรมสนุกตลอดการเดินทางนะฮะ ขณะเดียวกันเชิญคนหัวใจสีเขียวทั้งที่ร่วมปั่นจักรยานและไม่ได้ร่วมปั่นจักรยานตลอดจนประชาชนทั่วไป ในภารกิจการช่วยลด คาร์บอนฟุตปรินท์ครั้งใหญ่ จัดเป็นพื้นที่กิจกรรมสีสันรักโลกนะฮะ มีนิทรรศการเส้นทางจักรยานที่ชนะการประกวด Unseen Eco Tourism Route ตลาดนัดจักรยานก็มี
อืม
ภาพถ่ายเล่าเรื่องมุมมองสวยๆจากการเลาะโลกด้วยจักรยานก็มี แล้วก็ยังมีซุ้มอาหารกับเครื่องดื่มซึ่งย้ำตรงนี้ว่าฟรีตลอดงาน แล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตถีบทั่วไทย Green Concert แบบอะคูสติก กับวง Squid Animal และก็วงไม้นะฮะ ทั้งหมดนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับเจ็ดกรกฎาคมตั้งแต่บ่ายสามโมงไปจนถึงสามทุ่ม ที่พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้มิวเซียมสยาม พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้มิวเซียมสยามนะฮะ ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะโทรศัพท์ก็หนึ่งหกเจ็ดสองนะครับรวมถึงทาง เฟซบุ๊ก ด้วย
ถีบทั่วไทยนะฮะ
นั่นแหละฮะ เป็นกิจกรรมซึ่งกำลังเป็นที่สนใจและเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะและก็จะมีมองมุมมุมมองที่อาจจะไม่ค่อยเคยสังเกตเห็นมาก่อน
ครับ
มาดูความคืบหน้าล่าสุดเรื่องภาคใต้นะฮะหลังจากเกิดเหตุประทะเมื่อวานนี้